นักบุญแอนดรูคิมแทคยอน เป็นพระสงฆ์และมรณสักขีคนแรกของเกาหลี สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงใช้เวลาครู่หนึ่งเพื่อสวดภาวนาณบ้านเกิดของท่าน ในระหว่างเสด็จเยือนเกาหลีใต้ในปี 2014 ทั้งนี้พระองค์ยังตรัสถึงท่านในเรื่องการอุทิศตนเพื่อสอนคำสอน โดยยกย่องท่านเป็นแบบอย่างของผู้ประกาศข่าวดี ณ ในขณะนี้รูปปั้นของท่านนักบุญได้ประดิษฐานอยู่นอกมหาวิหารนักบุญเปโตร และคณะผู้แทนทั้ง 300 คนได้เดินทางไปยังกรุงโรมเพื่อเข้าร่วมพิธีเสกรูปปั้น ในการเข้าเฝ้าครั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเตือนใจพวกเขาว่า นักบุญอันดรูแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ท่านต้องอาศัยอยู่ในที่ที่เต็มไปด้วยสงคราม แต่ก็ไม่ยอมให้ตนเองถูกความเกลียดชังพัดพาไป แต่ได้กลายเป็นผู้หว่านสันติภาพ แบบอย่างชีวิตของท่านเป็นเสมือนคำทำนาย
Profezia per la penisola coreana
สำหรับคาบสมุทรเกาหลีและทั่วโลก
e per il mondo intero è lo stimolo
ถือเป็นแรงจูงใจที่จะร่วมเดินทาง
a farsi
รวมถึงเป็นสักขีพยานถึง
compagni di strada e testimoni di riconciliazione.
การปรองดอง เป็นพยานที่น่าเชื่อ ถือได้ว่า
È la testimonianza credibile
อนาคตจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยอาวุธอันตราย
che l'avvenire non si costruisce con la forza violenta delle armi,
แต่ด้วยพลังอันอ่อน โยนของเพื่อนบ้าน
ma con quella mite della prossimità.
ขอให้เรามอบความฝันแห่งสันติภาพของคาบสมุทรเกาหลีนี้แด่นักบุญอันดรูคิม
Affidiamo a Sant'Andrea Kim
ซึ่งอยู่ในความ
il sogno di pace della penisola coreana
คิด และคำภาวนาของพ่อ เสมอ
che è sempre nei miei pensieri e nella mia preghiera.
ตำแหน่งการประดิษฐานของรูปปั้นนี้ที่อยู่ด้านนอกของมหาวิหาร เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ริเริ่มจากการประชุมของสภาพระสังฆราชแห่งเกาหลีใต้ เพื่อเฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ 200 ปี วันเกิดของมรณสักขีผู้นี้